โค้ชรูเบน อโมริมบอกว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับ อภิสิทธิ์ในห้องแต่งตัวของนักเตะ หมดยุคกันแล้วนะครับ เมื่อก่อนอาจจะใช่ในการอภิสิทธิ์นักเตะหลายคนที่ใช้สิทธิ์ตรงนั้น แต่หลังจากนี้จะมาตรฐานเดียวกันนะครับ รูเบนได้บอกว่านักเตะทุกคนจะอยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั้งนั้น ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์หรือมีใครที่จะได้สิทธิพิเศษในห้องแต่งตัวอีกต่อไป ทุกคนก็คือต้องเล่นให้ได้มาตรฐานทุกคนไม่งั้นคุณก็นั่งสำรองนะครับ การนาโชเองก็ตอนนี้เท่ากับหมดอนาคตกับปีศาจแดงแล้วครับ รอทีมอื่นมาซื้อครับ เคยมีอนาคตกับแมนยูดีๆนะครับ แต่ว่าเขาทำตัวเองนะครับ การนาโช รูเบน อาโมริมได้กล่าวไว้นะครับ ว่าทุกคนไม่มีสิทธิพิเศษแล้วนะครับ ในห้องแต่งตัวต้องมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด เพราะสโมสรใหญ่กว่านักเตะครับ